ครับ ตัวอย่างนี้ บอกว่าวัตถุมวล 1,000 กิโลกรัมถูกปล่อยจากที่สูง 20 เมตร ตกกระทบหัวเสาเข็มแล้วกระดอนขึ้นด้วยอัตราเร็ว 10 เมตรต่อวินาที หลังจากเริ่ม กระทบ นาน 0.15 วินาที หมายความว่าตรงนี้ประโยคง่ายๆหมายว่าหลังจากแตะ หลังจากไอ้วัตถุแตะไอ้หัวเสาเข็มเนี่ยนาน 0.15 วินาทีเนี่ยมันก็กระดอนขึ้นไปนะกระดอนกลับขึ้นไปด้วย อัตราเร็ว 10 เมตรต่อวินาที แรงเฉลี่ยที่เสาเข็มกระทำต่อวัตถุมีค่าเท่าไหร่ อันนี้คือคำถาม โอเค จากตัวอย่างที่แล้วเนี่ย ถ้านักเรียนจำได้นะเราหา อัตราเร็วของวัตถุที่ตก จากพลังงานเนี่ย มีวัตถุชิ้นหนึ่งนะสมมติว่าประมาณนี้วัตถุชิ้นหนึ่ง มวลก็ 1,000 กิโลกรัม มวลเยอะ ครูให้เป็นมวล m แล้วกันนะเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม ตกกระทบเสาเข็ม นะโดยที่ ความสูงของวัตถุกับเสาเข็มเนี่ยห่างกัน 20 เมตร งั้นแสดงว่าไอ้วัตถุชิ้นเนี้ย แตะเสาเข็ม ด้วยความเร็วเท่าไหร่อันนั้นเราหาได้นะโดยใช้หลักพลังงานนะอันนี้นักเรียนไปดูตอนที่แล้วเหมือนกันตอนที่แล้วก็ได้เนาะ ว่า หาความเร็วตรงนี้ยังไงเดี๋ยวเราก็หาแบบอาจจะเร็วๆนิดนึงโอเคเมื่อชนปุ๊บโจทย์บอกว่ากระดอนกลับนะขึ้นไปด้วยอัตราเร็ว 10 เมตรต่อวินาทีครูขอเลื่อนนะก่อนชนกับหลังชนก่อนชนจริงๆแล้วมันต้องกระดอนกลับขึ้นตรงนี้ครูขอเลื่อนรูปไปนิดนึง เพื่อให้ ไม่ให้มันซ้อนกันนะก็กระดอนกลับขึ้นไปด้วย นะ อัตราเร็ว 10 เมตรต่อวินาที นะครูให้เป็น v เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที งั้นตรงนี้ครูให้เป็น u นะให้เป็น u และตอนปล่อยตรงนี้ตอนตกเนี่ยเป็น u 0นะ โอเคครูต้องการหา u ตอนที่เข้าชน ไอเสาเข็ม งั้นตรงนี้ ครูก็ใช้พลังงานเนาะจับตรงนี้เป็นระดับอ้างอิง นะระดับอ้างอิง เมื่อมองเฉพาะขาลงเนี่ยเมื่อเอาตรงนี้เป็นระดับอ้างอิงเนี่ย เรามองว่าวัตถุเคลื่อนที่จากตำแหน่งที่1มายังตำแหน่งที่2นะ งั้น e 2นะขอแทรกตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ e 2ลบ e 1เท่ากับงานที่เกิดขึ้น e 2เนี่ย มีแต่เทอมของพลังงานจลน์นะ mgh e 1มีแต่เทอมของพลังงานศักย์เพราะวัตถุถูกปล่อยคำว่าปล่อยหมายถึงว่าความเร็วต้นเป็น0งั้น ตรงนี้เลยมีแต่พลังงานศักย์เมื่อเทียบกับตำแหน่งที่2นะ อันนี้ครูให้ตำแหน่งที่1ให้ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2มีพลังงานศักย์ มีแต่พลังงานศักย์เมื่อเทียบกับตำแหน่งที่2นะ ตรงนี้ เมื่อมาถึงตำแหน่งที่2มีแต่พลังงานจลน์เมื่อเทียบกับตำแหน่งที่2ระหว่างที่ตกลงมาจาก1มา2เนี่ย ไม่มีงานอะไรเกิดขึ้นเพราะไม่มีแรงภายนอกมากระทำมีแรงเดียวคือ แรงโน้มถ่วงซึ่งเป็นแรงภายในเพราะ ระบบของเรานะระบบของเราวัตถุชิ้นนี้กับโลกโอเคแสดงว่างานตรงนี้เป็น0นะงานตรงนี้เป็น0เราก็เลยได้ว่า e 2เท่ากับ e 1นะ e 2ตรงนี้มีแต่ mgh มีแต่ m ขออภัยครับ e 2ตรงนี้ e 2ตรงนี้มี1ส่วน2 m นะ v 2ครูให้เป็น u m u กำลัง2เท่ากับตรงตำแหน่งที่1 m g h ดังนั้นตรงนี้ก็ได้ u เท่ากับ square root 2 g h นักเรียนแทนค่านักเรียนจะได้20 เมตรต่อวินาทีอันนี้ บังเอิญครูจำได้เนาะเพราะว่า ตัวอย่างที่แล้วเนี่ยเราทำไปทีแล้วตรงนี้ โอเค ดังนั้น เราถามว่าแรง ที่เสาเข็มกระทำต่อวัตถุมีค่าเท่าไหร่ เรามาดูเสาเข็มไอ้วัตถุ นิดนึงนะวัตถุ ขณะที่ตกกระทบเสาเข็มเนี่ยมี แรงที่กระทำต่อวัตถุชิ้นนี้อยู่2แรงก็คือ 1 แรงที่ โลกดึงวัตถุลงมาในแนวดิ่งเราเรียกมันว่าแรงโน้มถ่วง 2 แรงที่พื้น ดันวัตถุขึ้นไปในแนวดิ่งนะเราอาจจะเรียกมันว่า normal force แรงที่โลกดึงลงมาในแนวดิ่ง 2 แรงที่พื้นดันขึ้นไปนะในแนวตั้งฉาก กับผิวสัมผัสเราเรียกว่า อาจจะเรียกมันว่า normal force โอเคทีนี้ เราจะรู้ว่านะจากโมเมนตัมเนี่ยเราจะรู้ว่า แรงลัพธ์ คูณด้วยช่วงเวลาที่สัมผัส หรือว่าช่วงเวลาที่ แรงกระทำจะเท่ากับ ความเร็ว ขอไปครับเท่ากับโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปก็คือมวลคูณกับ ความเร็วที่เปลี่ยนไปนะก็ต้องเอาความเร็ว ปลายลบด้วยความเร็วตอนต้นเสมอ โอเค งั้น ตรงนี้เราสามารถหาแรงลัพธ์ได้เนาะโดยที่เอาเวลามาหารข้างนี้ โอเคหารด้วยช่วงเวลา แทนค่าเลยแล้วกัน เราแทนค่าตรงนี้โจทย์บอกว่ามวล 1,000 กิโลกรัม 1,000 กิโลกรัม แล้วคูณด้วย ความเร็วนะความเร็วเนี่ย นะนักเรียนมันมีทิศด้วยนักเรียนนะระวังนิดนึงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พลาดกันบ่อยมากนะ ความเร็ว v เนี่ยคือตอนมันขึ้นนะกูให้ขึ้นเป็นบวกแล้วกันก็10 เมตรต่อวินาที ลบด้วยความเร็วตอนที่ลงนะลง เนี่ย20 เมตรต่อวินาทีแต่มันมีทิศลงก็เลยแทนด้วยลบ20 เมตรต่อวินาที แล้วหารด้วยช่วงเวลา นะหลังจากที่เริ่มกระทบนาน 0.5 อันนี้เป็นเวลาที่กระทบนะ 0.15 วินาที ก็จะเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม คูณกับ 30 เมตรต่อวินาทีหารด้วย ตรงนี้ครูเปลี่ยนให้เป็น เลขยกกำลังน่าจะง่ายขึ้นก็คือ15คูณ10กำลังลบ2วินาที น่าจะง่ายขึ้น เวลาคิดเลขตรงนี้15หารเอาไปหาร30ก็เหลือ2 2ก็กลายเป็น 2,000 2,000 ก็ กลายเป็น2คูณ10กำลัง5ในหน่วยกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลัง2ก็คือนิวตัน โอเคครับอันนี้มันเป็นแรงลัพธ์นักเรียนต้องไม่ลืมว่ามันคือแรงลัพธ์แต่โจทย์ถามว่าแรงที่เสาเข็มกระทำนะแรงที่เสาเข็มกระทำต่อวัตถุเนี่ย มันคือแรงตัวนี้นักเรียนแรงที่เสาเข็มออกแรงดันกลับขึ้นไปก็คือไอ้เจ้าหมอนี่นะ งั้นถ้าจะหาเฉพาะแรงที่เสาเข็มกระทำเนี่ย นะนักเรียนต้องใช้กฎของนิวตันเข้ามาช่วยด้วยตรงนี้นะเดี๋ยวขอคำตอบตรงนี้ งั้น ไอ้ตรงนี้ แรงลัพธ์เนี่ยมันมี ทำมาเสร็จแล้วมันเป็นบวกเนี่ยแปลว่ามันมีทิศขึ้นนะงั้น ซิกมา F นะจากกฎของนิวตันบอกว่าจากกฎนิวตันเนี่ย ข้อ 2 ของ นิวตัน ว่าซิกมา F เท่ากับ mr ขออภัยครับไม่ต้องใช้ตรงนี้ครูลืมไป เนาะหาแค่ซิกมา F ธรรมดาซิกมา F เท่ากับแรงลัพธ์เนี่ยมันก็คือ ครูให้ขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบก็เป็น N ซิกมา F แรงลัพธ์ หาจากแรงเอามารวมกันนั่นก็คือรวมแบบเวกเตอร์ก็ต้อง มีทิศเข้ามาคิดนะ N ลบ mg N ลบ mg นี่ก็คือแรงทั้งหมดเอามารวมกันทีนี้ไอ เวลาเรามารวมกันเนี่ยต้องมี ทิศเข้ามาพิจารณาด้วยนะงั้นตัวนี้เป็นบวกเพราะมีทิศ ขึ้นตัวนี้เป็นลบมีทิศลง ดังนั้น n ก็เท่ากับซิกมา f บวกด้วย mg ก็เท่ากับนะแทนค่าเลยนะครับ2คูณ10กำลัง5นิวตันบวกกับ mg 1,000 กิโลกรัมเนี่ยถ้าเราใช้ g เท่ากับ10หยาบๆเนี่ยนักเรียน มันก็จะประมาณ 10,000 นิวตันครูก็ใส่ไปเลย10กำลัง4นิวตัน นะเราก็ปรับตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ ก็เปลี่ยนเป็น20คูณ10กำลัง4นิวตัน บวกกับ10กำลัง4นิวตันนักเรียนก็จะได้คำตอบนะประมาณนี้นะ21นะ คูณ10กำลัง4นิวตัน แต่บางคนก็ตัดไอหนึ่งตรงเนี้ยตัดออกไปเพราะมองว่าน้อยมากอันนี้นักเรียนลองไปคิดดูว่าในกรณีที่มวลเยอะๆเนี่ยบางทีมันไม่ได้น้อยมากหรอกนะถ้าคิดออกมามันก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันตัวอย่างถัดไป